รถขุด Hitachi ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องจักรสีส้มสัญลักษณ์แห่งพลังจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้ช่อง Car Review จะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษ ที่จะเปิดเผยทุกมุมทุกความลับและทุกเทคโนโลยีที่ทำให้ Hitachi Excavator ยังคงเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของวงการเครื่องจักรก่อสร้างในประเทศไทย มานานนับ สิบ ปีและในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Hitachi กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยขึ้น ระบบการทำงานที่ชาญฉลาดและพลังการขุดที่เหนือชั้นกว่าเดิม เริ่มกันจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย รถขุด Hitachi สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันขึ้น โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรงกว่าเดิม แต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวในสไตล์ญี่ปุ่น สีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hitachi ถูกเคลือบด้วยวัสดุเงาพิเศษ ทำให้ดูสะท้อนแสงในทุกมุมมองเหมาะสำหรับทั้งโชว์รูมและไซต์งานจริง ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้แสงสว่างมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การทำงานกลางคืนปลอดภัยและชัดเจนยิ่งขึ้น ในส่วนของห้องโดยสาร Hitachi ได้ปรับปรุงให้สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยและความสะดวกสบายระดับสากล เบาะนั่งแบบ Air Suspension ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม มีจอแสดงผลระบบดิจิทัลขนาดใหญ่ สิบ นิ้วแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ภายในยังใช้วัสดุดูดซับเสียงเพื่อลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง มาพูดถึงหัวใจสำคัญของเครื่องจักรตัวนี้กันบ้าง เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดของ Hitachi ขนาด หก สูบกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้าผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier สี่ Final ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระบบไฮดรอลิก Smart Flow ควบคุมแรงดันน้ำมันได้อย่างแม่นยำ เพิ่มประสิทธิภาพในการขุดและยกวัสดุให้ทรงพลังยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมด Eco Mode สำหรับการทำงานเบาๆที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างชัดเจน อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Hitachi Excavator สองพันยี่สิบหก คือระบบควบคุมอัจฉริยะใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Hi-Tech Command System ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าความเร็วขององค์การเคลื่อนไหวของแขนขุด แรงดันและการตอบสนองของคันโยกได้ตามต้องการผ่านหน้าจอดิจิทัล นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลผ่านระบบคลาวด์เพื่อบันทึกชั่วโมงการทำงานและการบำรุงรักษา ทำให้เจ้าของสามารถตรวจสอบสถานะของเครื่องได้ตลอดเวลาแม้อยู่ไกล ด้านความแข็งแรงของโครงสร้างตัวเครื่องใช้เหล็กเกรดพิเศษจากญี่ปุ่นที่ผ่านการรอบความร้อนเพิ่มความทนทาน สามารถรับแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนได้สูง ตัวช่วงล่างได้รับการออกแบบให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น พร้อมระบบรองรับแรงกระแทกใต้แทร็กที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวราบรื่นแม้บนพื้นที่ขรุขระ โครงสร้างของบูมและอาร์มมีการเสริมเหล็กภายในเพื่อป้องกันการบิดงอเมื่อขุดในพื้นที่ดินแข็ง ในด้านเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย Hitachi ได้ติดตั้งระบบ สามร้อยหกสิบ องศา Vision Monitor กล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นทุกทิศทางผ่านจอภาพในห้องโดยสาร ป้องกันการชนหรืออุบัติเหตุขณะทำงานในพื้นที่แคบ ระบบเตือนการเอียงและการชนอัตโนมัติยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกครั้งที่เคลื่อนไหว พูดถึงการบำรุงรักษา Hitachi ออกแบบให้ทุกจุดตรวจเช็คอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่าย ฝาปิดเครื่องยนต์เปิดได้กว้างช่วยให้ช่างสามารถเข้าทำการตรวจเช็คแลกเปลี่ยนอะไหล่ได้สะดวก ระบบหล่อลื่นอัตโนมัติช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนไฮดรอลิก ลดเวลาการซ่อมบำรุงและค่าใช้จ่ายในระยะยาว หลายคนอาจสงสัยว่าแล้ว Hitachi สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรุ่นก่อนยังไง จุดเด่นหลักคือการอัปเกรดในทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นระบบขุดที่แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบควบคุมที่แม่นยำขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโครงสร้างที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงระบบประหยัดพลังงานที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์งานทุกประเภท ทั้งงานก่อสร้างขนาดใหญ่งานขุดเหมือง หรือแม้แต่งานวางท่อในเมือง ในประเทศไทย Hitachi ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มรถขุดขนาดกลางถึงใหญ่ เพราะมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่หาได้ง่าย และมีทีม support ที่พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้รับเหมาจำนวนมากถึงไว้วางใจเลือกใช้แบรนด์นี้ มาถึงช่วงทดสอบสมรรถนะทีมงาน Car Review ได้นำ Hitachi Excavator สองพันยี่สิบหก ไปทดลองในพื้นที่จริงที่จังหวัดชลบุรี บนพื้นที่ดินแข็งและดินเหนียวเครื่องขุดสามารถเจาะได้ลึกและเร็วกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด การตอบสนองของคันโยกไฮดรอลิกนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ทำให้ควบคุมได้ง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด การยกน้ำหนักจากวัสดุขนาดใหญ่ก็ทำได้อย่างมั่นคงโดยไม่มีการสั่นสะเทือนมากนัก ในโหมดทำงานต่อเนื่องเราทดสอบการทำงานต่อเนื่อง หก ชั่วโมงโดยไม่ดับเครื่องผลลัพธ์คือเครื่องยนต์ยังคงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อุณหภูมิไม่เกินค่าปกติและระบบไฮดรอลิกไม่มีการรั่วซึมแต่อย่างใด นี่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของระบบระบายความร้อนและการประกอบที่แน่นหนาของ Hitachi นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงแจ้งเตือนอัจฉริยะ ที่จะเตือนเมื่อมีความผิดปกติเช่นอุณหภูมิสูงแรงดันน้ำมันต่ำหรือระดับน้ำมันเชื้อเพลิงใกล้หมด ทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถป้องกันปัญหาก่อนได้ทันเวลา เพิ่มความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานของเครื่อง พูดถึงเรื่องราคาแม้ Hitachi จะมีราคาสูงกว่าบางแบรนด์เล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและบริการหลังการขายถือว่าคุ้มค่ามากโดยเฉพาะในระยะยาวเพราะเครื่องนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้หลายปีโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย สรุปแล้ว Hitachi Excavator สองพันยี่สิบหก คือเครื่องจักรที่รวมทุกสิ่งที่ผู้รับเหมาชาวไทยต้องการไว้ในหนึ่งเดียว ทั้งความแรงความประหยัดความปลอดภัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันไม่ใช่แค่รถขุดธรรมดาแต่เป็นคู่หูที่พร้อมทำงานหนักไปกับคุณในทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้อย่าลืมไปสัมผัสด้วยตัวเองที่โชว์รูม Hitachi ทั่วประเทศไทยเพราะเมื่อคุณได้ลองขึ้นไปนั่งในห้องโดยสาร จับคันโยกและสัมผัสพลังของเครื่องยนต์ Hitachi คุณจะรู้ว่าทำไมผู้รับเหมาทั่วโลกถึงไว้วางใจแบรนด์นี้มากกว่า ห้าสิบ ปี และนี่คือทั้งหมดจากช่อง Car Review ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเราทั้งรถขุดรถแทรกเตอร์รถบรรทุกและเครื่องจักรหนักทุกรุ่นจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ